มีหลายอยู่ในตู้เย็นเนาะจ้ะก็เลยเอามาตำซะเถอะมาพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกัน ให้ลูกโดดไปพอ ตำบักถั่วตำยามใดก็แซ่บจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันละค่ะกับนวลฉวีวิถีแนวกินอีสาน Hello and welcome to Isan Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้ตำบักถั่วเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าเมนูโปรดตำบักถั่วส้มปลาจ้ะแล้วก็มีผักมีแจ่วปลาแดกพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋าแจ่วปลาตอนจ้ะบ่ได้ใส่ในตำบักถั่วแต่ว่าตำเป็นแจ่วจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วมีข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ๋า sticky rice ให้หัวใจก่อนจ้ะพี่น้องจ๋ามากับหัวใจดวงบักใหญ่ๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า อันผักก็มีต้นหอมจ้ะพี่น้องจ๋าต้นหอมแล้วก็นี่หอมไอ้นั่น หอมไข่มุกจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็ ผักไอ้มะระขี้นกก็มีผักกาดเขียวจ้ะพี่น้องจ๋ามีบักถั่วแถมมาพร้อมจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำกันผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆจ้ะนึ่งใหม่ๆห่อนๆจ้ะพี่น้องจ๋า เมนูง่ายๆคือเก่าจ้ะ บักถั่วมันมีหลายอยู่ในตู้เย็นเนาะจ้ะก็เลยเอามาตำซะเถอะมาพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำกัน ให้ลูกโดดไปพอ จ้ำแจ่วปลาแดกจ้ะ แจ่วพริกสดจ้ะ จะมันนัวค่ะพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วตำยามใดก็แซ่บจ้ะ บ่ต้องสีกจ้ะใส่เป็นตอนไปเลย ไม่ต้องฉีกให้เสียเวลา หมด ผมไม่รีเหรอ ผมคักคมเนี่ย ขาดบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะปลาแดกตอน ขาดไม่ได้ปลาร้า ทั้งลูกโดดทั้งตำแจ่วจ้ะพี่น้องจ้ะ ยังหัวแตกสะเลยจ้ะ โอ้ย เผ็ดสะใจคัก โอ้ยเผ็ดพี่น้อง เขาแล่นออกจากปาก ตัวน้อยๆจังซี่ก็หวานดีดีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ซดน้ำตำบักถั่วกันจ้ะ อ้าย นัวคัก อ้าย นัวค่ะทุกคน แจ่วจ้ำบ่หมดก็ไปจ้ำมื้อใหม่จ้ะ แซ่บหลาย ฝีมือเจ้าของ ข้าวจนเบิดก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้าวกับปลาแดกนี่มันแซ่บคักจ้ะ คำสุดท้ายแล้วพี่น้องจ้ะ หมดกล่องเลย โอ้ย แซ่บค่ะทุกคน โอ้ ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด ทั้งนัวจ้ะ ค่ะพี่น้องจ๋า จังใดฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามเลยค่ะ ช่อง YouTube ครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ Thank you for watching. Hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.